สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Citizen Godzilla เรือนนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ Citizen เรือนนี้นะครับน่าจะเป็นหนึ่งในเรือนที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมีการเห็นผ่านหน้าผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรือนที่กระแสค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ ซึ่งเรือนเนี้ยก็เป็น Limited Edition ด้วยนะครับ ออกมาทั้งหมดเนี่ย500 เรือนจากแต่ละสีเท่านั้นนะครับ โดยที่ผมเนี่ยก็ทำการสั่งซื้อมาเนี่ย2สีเลยนะฮะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ตัวนั้นเนี่ยมีเพื่อนฝากซื้อนะฮะ ไม่ใช่ของผมโดยตรงนะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวช่วงกลางคลิปจะเอาเรือนนั้นมาให้ดูด้วยนะครับ แต่เริ่มต้นเนี่ยมาแวะดูสีแดงกันก่อนเลยดีกว่า คือเรือนนี้มันเป็น Japan Model นะครับ นั่นก็คือขายแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้เนี่ยในประเทศไทยก็จะไม่มีช็อปอะไรเอาเข้ามาขายนะ ก็ต้องหาร้านที่เขาแบบรับ pre-order มาจากญี่ปุ่น หรือว่าหาร้านจากต่างประเทศเนี่ยที่ส่งมาไทยนะฮะ ก็จะสามารถสั่งซื้อได้ทางนั้นเท่านั้นนะครับก็อาจจะลำบากสักหน่อยนะแต่ก็แน่นอนว่าด้วยความที่มัน limited เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะน่าสะสมนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่าว่าเรือนเนี้ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะฮะนาฬิกาทุกเรือนที่เราซื้อที่เป็นรุ่น Godzilla นะครับเขาจะแถมฐานตั้งมาให้ด้วยแบบนี้ ซึ่งเป็นฐานตั้งที่ด้านล่างเนี่ยเป็นอะคริลิก แล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะมีโลโก้ตรงนี้นะ มีการยิงเลเซอร์เข้าไปตรงกลางกระจกแบบนี้นะครับ มันจะดู 3D ลอยๆนะฮะตัวหนังสือเนี่ยก็จะเหมือนแบบมีความนูนประมาณนึงนะ ไม่ได้แบบเป็นแผ่นบางๆไปเลยนะฮะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเขียนว่า Godzilla Singular Point ซึ่งก็เป็นโลโก้ของแอนิเมชันของเรื่องนี้นี่แหละ ซึ่งข้างบนก็จะเป็นแบบที่หนีบนาฬิกามาแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอานาฬิกาเนี่ยมาใส่ตรงนี้แล้วก็ปักลงไปนะฮะ เพื่อเป็นการตั้งโชว์ได้ ซึ่งตอนที่เราจะโชว์เนี่ยก็ใส่นาฬิกาเข้าไปประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องใส่รูในมากนะ แล้วก็บีบตรงเนี้ยแล้วก็ร้อยแบบนี้ได้เลย มันก็จะสามารถจะอยู่ตัวแบบนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็สามารถหมุนไปหมุนมาได้ด้วยนะ ใครที่แบบสะสมก็ซิล่าอยู่อ่ะ แล้วก็มีตู้โชว์ก็ซิล่าอยู่แล้วนะครับ เอาเรือนเนี้ยไปเสียบตั้งไว้แบบเนี้ย มันก็จะดูแบบโอ้โหเข้ากันมากนะฮะ เป็นนาฬิกาที่ไปด้วยกันกับคนที่ชื่นชอบก็ซิล่าได้ดีสุดๆแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ยิ่งให้ฐานโชว์มาแบบนี้ด้วยนะ ผมว่าหลายๆคนก็ตัดสินใจซื้อได้แบบไม่ยากเลยอ่ะ ส่วนกล่องเนี่ยด้านนอกก็จะมีกระดาษสีดำนะฮะ หุ้มมาชั้นหนึ่งแล้วก็มีโลโก้แบบนี้นะครับ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นกระดาษที่ texture เนี่ยดูแบบโหดๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ อันเนี้ยผมก็คิดว่าเขาน่าจะสื่อถึงหนังของ Godzilla ที่แบบมันดูขรุขระ มันดูมี texture แน่นๆหนักๆนะครับ อันนี้ก็จะมาแนวๆนั้นเลยนะ ด้านบนก็มีโลโก้ของ 2 แบรนด์อยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนด้านในก็ไม่ได้มีอะไรละ มีคู่มือ inter guarantee อะไรแบบนี้นะครับ อุปกรณ์หลักๆเนี่ยมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนาฬิกาต่อเลยนะฮะ เริ่มจากดีไซน์ของตัวหน้าปัดก่อนเลยนะฮะ หน้าปัดของเรือนนี้เนี่ยมันจะเป็นสีแดงเงานะครับ แล้วก็มีการลงสีที่แบบมันจะมีความนูนขึ้นมานิดนึงอ่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูตรงช่องวันที่นะฮะ เราจะเห็นว่ารอบๆช่องวันที่เนี่ยมันจะมีการเล่น slope มีการเว้าลงไปนิดนึงนะฮะ เหมือนว่าตัวหน้าปัดเนี่ยมีการเคลือบน้ำยาหรือว่าย้ำสีลงไปมากๆอ่ะจนเกิดเป็น layer ที่มีความพองๆนิดหน่อยนะฮะ ก็ดูค่อนข้างจะแปลกตาแล้วก็เล่นเงาเล่นแสงดีมากนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มาแนว sunburst นะ แต่ก็ถือว่าแบบมีการสะท้อนแสงในบางมุมนะได้ค่อนข้างจะแปลกตาเลยทีเดียว ส่วนลายหน้าปัดเนี่ยเขาก็จะมีการเอารูปของครีบก็อดซิลล่ามาใส่ไว้นะฮะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดซื้อหน้าแดงนะครับก็อาจจะมองเห็นลายไม่ได้ชัดมากนะ เพราะว่าลายมันก็จะแบบจางๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าหน้าปัดสีแดงเนี่ยมันแบบเข้มอยู่ละ มาเจอลายครีบสีดำสกรีนลงไปเนี่ยมันก็อาจจะแบบ ดูแบบ drop ๆหน่อย แต่มันก็จะทำให้หน้าปัดเนี่ยดูมีสีสันขึ้นมากๆเลยนะฮะสำหรับสีแดงนี้ ซึ่งยังไงเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากจะเห็นลายชัดๆนะฮะแล้วก็ดูแบบเห็นตัว Godzilla แบบในหน้าปัดเต็มๆอ่ะตัวหน้าปัดสีดำเนี่ยจะดูชัดเจนกว่ามากนะครับสีแดงเนี่ยจะแบบไม่ค่อยมองเห็นอะไรเลยอ่ะมันจะแบบมืดๆยิ่งถ้าเกิดมองไกลๆนะฮะจะดูเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดเนี่ยมัน gradient จากแดงสดไปแดงเข้มอะไรแบบนี้เลยนะฮะส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยของนาฬิกาทำมาได้โอเคมากนะฮะยกตัวอย่างเช่นช่องวันที่เนี่ยผมชอบมากเลยที่เขามีการทำพื้นหลังเป็นสีดำทำให้เวลามันอยู่ด้วยกันกับหน้าปัดสีแดงเข้มแบบนี้มันก็จะดูเนียนมากนะฮะถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นช่องสีขาวนะผมว่ามันจะแบบโอ้โหกระโดดมากอะดูแบบไม่ค่อยเข้ากับตัวหน้าปัดแล้วก็ไม่ได้ไปด้วยกันกับสีได้ดีเท่าไหร่นะฮะซึ่งแบบนี้ก็จะเนียนกว่ามากเลยนะฮะส่วนวันที่เนี่ยชื่อวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นสีแดงด้วยก็จะยิ่งทำให้นาฬิกาเนี่ยมี element ของสีแดงมามากขึ้นนะฮะส่วน lume ของเรือนนี้เนี่ยมีมาให้ทุกหลัก marker เลยนะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็มีให้นะฮะซึ่งเข็มเนี่ยก็มีความใหญ่มากนะเวลาเข้าที่มืดเนี่ยเรืองแสงขึ้นมาค่อนข้างจะอลังการสวยงามแบบจัดเต็มมากๆนะครับเพราะว่าพื้นฐานของนาฬิกาเรือนนี้มันเป็น Citizen Pro Diver นะครับเรื่องสเปคการกันน้ำนะครับเรื่อง lume อะไรแบบนี้มันทำได้ดีมากอยู่แล้วนะการกันน้ำก็ทำได้200 เมตรเลยทีเดียวนะครับสำหรับหน้าปัดเนี่ยถือว่าโอเคมากนะฮะสีแดงเนี่ยเด่นเป็นสง่ามากๆเลยมาดูส่วนของขอบ bezel กันบ้างนะครับตัวขอบตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นขอบอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็มี texture ที่ออกด้านๆหน่อยซึ่งผมว่าโอเคแล้วล่ะเพราะว่ามันจะแบบไม่ทำให้นาฬิกาดูสะท้อนดูเงาเกินไปอ่ะแล้วก็มีการเล่นคู่สีมาแบบโค้กนะฮะก็คือหลัก15นาทีแรกเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ขอบด้านนอกเนี่ยเป็นสีแดงซึ่งเฉดสีแดงก็ถือว่าทำมาได้โอเคมากนะดูมีความวินเทจดูมีความย้อนยุคนิดๆนะครับแล้วก็สีแบบมันไม่ได้อิ่มเกินไปอ่ะเฉดแบบนี้ผมว่าแบบค่อนข้างจะชอบเลยนะชอบมากกว่าพวกสีแดงสดเพราะว่ามันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูใส่ใช้งานง่ายนะฮะดูไม่แบบวัยรุ่นจัดหรือว่าดูแดงแป๊ดกระแทกตามากเกินไปอ่ะอันเนี้ยจะแดง fade fade feeling คล้ายๆกับพวกโค้กวินเทจของทาง Rolex ได้เลยนะครับถือว่าเป็นโทนที่กำลังดีมากนะส่วนขอบ bezel ของรุ่น Pro Master เนี่ยก็จะมาเป็นสไตล์ที่มีเอกลักษณ์มากนะครับเพราะมันจะมีส่วนที่แบบมันไม่ได้มีหยักเนี่ยมาคั่นอยู่เรื่อยๆนะฮะถึงแม้ว่าหยักมันจะไม่เต็มอ่ะแต่ส่วนที่มันมีหยักนี่มันจับง่ายมากนะครับเวลาหมุนๆไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะฮะแต่มันอาจจะมีบางจังหวะที่แบบเวลาจับเจอขอบที่มันเรียบๆอ่ะมันก็จะมีลื่นๆบ้างนะแรกๆอาจจะแบบปรับตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยอาจจะ fix นิ้วอยู่ที่ตำแหน่งเดิมใช่ไหมฮะมันก็จะเจอจุดที่ลื่นๆบ้างแต่พอใช้งานสักพักเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องจับไว้ที่ขอบนะฮะแล้วก็หมุนข้อมือตามแบบนี้มันจะหมุนได้ง่ายมากๆเลยนะฮะส่วนจังหวะการคลิกก็ถือว่าเป็นจังหวะที่แบบหมุนได้ง่ายนะครับแต่มันอาจจะแบบไม่ได้เป็นขอบที่แน่นหนาแล้วก็หมุนทีได้กลิ่นอายแบบความรู้สึกแน่นๆเต็มๆแบบปึกปึกปึกอะไรขนาดนั้นอ่ะมันก็จะแบบเป็นแกรกๆเบาๆหมุนลื่นๆง่ายๆแทนนะครับส่วนจุดเด่นของรุ่นนี้อีกอย่างเนี่ยคือเม็ดมะยมนะครับเขาจะมาอยู่ด้านซ้ายแบบนี้นะครับอยู่ซ้ายล่างเวลาใช้งานเนี่ยสำหรับคนถนัดขวาอาจจะลำบากสักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าก็ต้องใช้มือซ้ายในการหมุนต่างๆนานาแทนนะฮะแล้วก็ตัว crown เนี่ยเป็น screw down crown นะครับต้องหมุนออกมาก่อนนะแล้วก็หมุนลงนะฮะเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยอันนี้จะขัดความรู้สึกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งวันที่ ซึ่งระหว่างตัวอักษรวันที่ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของรุ่นที่มันมีขายที่ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเกิดรุ่นที่แบบมันเป็นขายแบบอินเตอร์อะไรเงี้ย เราอาจจะเจอเป็นเลขโรมันหรือว่าเจอเป็นเลขอาหรับก็ได้นะฮะ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลา ซึ่งแน่นอนว่าคนถนัดขวาแบบผมอ่ะ การที่จะต้องมาหมุนตั้งเวลาด้วยมือซ้ายเนี่ยถือว่าไม่ชินอย่างแรงเลย แม้กระทั่งการหมุนเม็ดมะยมเนี่ยเข้าไปเนี่ยตอนที่แบบปิด screw down นะฮะ ผมก็แบบมักจะหมุนมาอย่างเงี้ย แล้วก็เอามือข้างเนี้ยจัดการให้เป็นหลักมากกว่านะครับ แล้วก็พอเสร็จปั๊บเนี่ยก็ค่อยพลิกกลับไปแบบเนี้ยก็จะสะดวกกว่านะครับ ในการใช้งานจริงก็อาจจะมีความลำบากนิดหน่อย เพราะว่าเวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยเราก็อาจจะต้องคอยถอดออกมานะฮะเพื่อมีการตั้งเวลาอะไรก็ว่ากันไป ส่วนตัวเคสเนี่ยอยู่ที่ 41.8 มิล ความหนาอยู่ที่ 12.3 มิลนะฮะ lug to lug 47.3 มิล มาดูฝาหลังกันบ้างนะครับ ฝาหลังเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะ คือเซอร์ไพรส์เป็นในทางที่แบบไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดูจากในรูปนะฮะในเว็บไซต์ของเขาอะฝาหลังเนี่ยมันจะมีรูปหน้าก็อดซิลล่าแบบชัดมากนะครับ เป็นเส้นคมๆเลยนะฮะ เห็นเป็นหน้าแบบก็อดซิลล่าเต็มๆเลยอะซึ่งโลโก้เนี้ยมันเป็นโลโก้ของทางแอนิเมชัน Godzilla Singular Point นะครับ ที่กำลังจะฉายใน Netflix ในบ้านเรานะฮะ ซึ่งที่ต่างประเทศเนี่ยเขาฉายไปนานละ แล้วก็มันจะมีรูปไอคอนแบบนี้เป็นรูปโปรโมทเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นได้บ่อยในหลายสื่อเลย ซึ่งในรูปโปรโมทเนี่ยมันชัดมาก พวกเส้นสาย พวกหน้าตาก็อดซิลล่าเนี่ยเราจะเห็น detail มันคมมากเลยนะฮะ แต่พอมันมาอยู่บนฝาหลังนาฬิกาเนี่ย มันเหมือนเป็นการสกรีนลงไปแบบลกๆ แน่น ๆ ดูแบบไม่ค่อยเห็นเส้นแยกกันชัดเจนเท่าไหร่อ่ะ อันนี้เป็นอะไรที่ผิดคาดแล้วก็เสียดายมากนะครับ จริง ๆ ตอนแรกก็แอบคาดว่าตัวนี้มันจะดูเคลียร์ดูชัดกว่านี้นะ เขาจะขยายโลโก้ใหญ่กว่านี้ก็ยังได้เลยนะฮะ แต่อันเนี้ยมันก็อาจจะดูเล็กไปหน่อย แล้วก็ดูไม่ค่อยแบบเข้าตาเท่าไหร่นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่า Citizen เนี่ยเขาแบบเสียดายมากเลยที่ไม่ได้ให้มานะฮะ ก็คือการ run number เลข limited นั่นเองนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมได้ฝาหลังมานะฮะ ผมก็มานั่งเปิดดูเลยว่าโอเค มันมีserial ตรงไหนบ้าง มีตัวเลขอะไรยังไงบ้างนะฮะ แล้วผมก็มาไล่หานะครับ จุดที่มันจะต้องบอกว่าเป็น limited ซึ่งหาไปหามานะฮะ กลายเป็นว่าตรงฝาหลังเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรบอกนะว่าเรือนนี้มันเป็นเรือนที่มันมีความ limited แล้วก็ผลิตมาแค่ 500 เรือนเท่านั้นนะครับ คือถึงแม้ว่า Citizen เนี่ยจะบอกว่าผลิตมา 500 เรือนจริงๆ ก็ตามนะฮะ แต่พอมันไม่มีเลขเนี่ยเราก็แอบเสียวๆนิดนึงอะว่าในอนาคตอะมันจะมีออกมาอีกหรือเปล่านะฮะ เรือนที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็น1ใน 500 จริงๆไหมอะไรเงี้ยเราก็จะตอบไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเขาแบบไม่ได้ให้เลขมาแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น 2 จุดที่ค่อนข้างจะน่าเสียดายพอสมควรเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แบบตลกมากเลยนะครับ ก็คือเรือนนี้มันเป็น JDM model ใช่ไหมฮะ เป็น limited นะครับ ขายแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ แต่ฝาหลังเนี่ยพลิกมาดูนะฮะ เป็นแบบ Case in Thailand นะครับ ก็คือประกอบในประเทศไทย ก็เลยแบบเอานะครับ มีความงงๆเล็กน้อยนะฮะทำในไทยนะฮะ แล้วก็ออกไปขายที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็คนไทยอย่างผมเนี่ยแหละก็ไปซื้อกลับมารีวิวในไทยนะครับ ก็แบบเฮฮากันไปนะฮะ ส่วนของสายเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับพวก Pro Master ที่ผมเคยรีวิวนะครับ อย่างผมเคยรีวิวสายของตัวที่แบบมันเป็น full lume ไปอะที่หน้านาฬิกาเนี่ยเป็น lume เต็มๆเลยนะฮะ สายของเส้นนั้นจะมีความนิ่มกว่าอันนี้ประมาณหนึ่งเลย แต่อันเนี้ยผมว่ามันจะมีความแข็งแล้วก็มีความแบบค่อนข้างจะดีดอะพอสมควร อย่างตัวสายเนี่ยผมลองงอให้ดูนะฮะ มันจะเด้งมากๆนะครับทำให้เราเห็นเลยว่า texture สายเนี่ยมันแข็งมากนะ ซึ่งอย่างเงี้ยเวลางอหรือว่าเวลาเข้าข้อมือเล็กๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้กระชับมากนะฮะ มันน่าจะเหมาะกับคนข้อมือใหญ่มากกว่านะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงความทนเนี่ยต้องบอกว่าสายแบบนี้ทนกว่าอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นการแบบแลกเปลี่ยนกันไปนะว่าจะเอาความทนหรือว่าเอาความใส่สบายนะฮะยังไงเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะฮะ เวลาใส่เนี่ยผมใส่รูรองสุดท้ายนะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดอยากได้กระชับมากๆนะครับ ก็ใส่รูสุดท้ายก็ยังได้นะฮะ ดังนั้นคนที่ข้อมือเท่ากันเนี่ยก็ใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ปัญหาจริงๆของสายเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ตรงเนี้ยตรงปลายสายมากกว่า เพราะว่าดีไซน์สายของเขาเนี่ยมันมีคลื่นหยักๆมาแบบนี้นะฮะทำให้ตัวที่รัดสายเนี่ยมันแบบเลื่อนออกมาได้จนสุดแค่เนี้ยมันก็จะมาติดในตัวคลื่นนี้ละทำให้ปลายสายก็จะโผล่มาหน่อย ซึ่งเวลาเราพลิกข้อมือออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าชี้หน้าเราอีกแล้วนะครับ ชัดเจนมาก ซึ่งหลายๆคนก็จะไม่ค่อยชอบนะครับ ว่าแบบมีสายเกินออกมาเยอะๆแบบนี้มันจะดูแบบกวนตามากเลย แต่ถ้าเกิดคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสนะ คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่ปลายสายโผล่มาแบบนี้ ก็จะใส่เรือนนี้ได้ค่อนข้างจะ happy มีความสุขนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนข้อมือใหญ่นะครับ อันนี้สบายมาก สามารถใส่ได้แบบไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าสายมันก็จะแบบหลบๆมาละ ไม่ได้กวนตาอะไรมากนะครับ เวลาขึ้นข้อก็ต้องบอกว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแดงแบบตุ่นๆเนี่ย มันก็จะมีความโดดเด่นอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาทั่วไปที่สีมันดำๆเรียบๆนะฮะ เรือนนี้มันก็มีความชัดเจนกว่าอยู่ละเรื่องของสีสันนะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปอ่ะ มันยังเป็นความโดดเด่นที่มันยังพอใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ อย่างผมจะเอาเรือนนี้ไปทำงานหรือว่าใส่ไปเที่ยวใส่ไปแบบสถานที่ที่แบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังดูไม่ได้เป็นนาฬิกาที่สีสันจัดจ้านเกินไปเหมือนกับพวก G-Shock หรือเหมือนกับพวก Swatch นะครับ ก็ยังถือว่าใส่ได้นะ แล้วก็ดูมีลูกเล่นดูมีเอกลักษณ์ดี แล้วก็จะมีกลิ่นอายของความเป็น Godzilla Singular Point มากๆนะครับ คือเรือนเนี้ยถึงแม้ว่าเราจะเห็น Godzilla ไม่ชัดนะฮะ แต่ว่าพอสีแดงเนี่ยที่มันเป็นสีธีมหลักเลยของแอนิเมชันเรื่อง Godzilla เนี่ยมันเด่นขนาดนี้เนี่ยเราก็จะนึกถึง Godzilla ได้อยู่ดีแหละนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความแบบนึกไม่ออกเลยนะฮะ ไม่มีความ Godzilla มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับ โดยที่ lug size ของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 20 มิลนะฮะ ซึ่งสายหนึ่งที่ผมอยากจะมาเปลี่ยนมากๆเลยเนี่ย มันคือสายหนังจระเข้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีลวดลาย texture ที่แบบ grain มันเยอะๆหน่อย มีความขรุขระอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันจะมีนาฬิกาอยู่เรือนหนึ่งนะฮะ เป็นของทาง Grand Seiko นะครับ เป็นรุ่น Godzilla เหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็เขาจะมีดีไซน์แบบนี้ เป็นหน้าดำๆแดงๆนะครับ แล้วก็สายของเขาเนี่ยเขาจะใช้สายที่แบบ texture แบบเป็นหนังอย่างเงี้ย เป็นพื้นผิวที่แบบมันดูขรุขระมากๆนะครับ ล้อเลียนไปกับผิวของ Godzilla ได้เป็นอย่างดีเลย ผมก็เลยจะลองเอาสายแบบนี้มาลองใส่ให้ดูนะฮะว่ามันพอจะเป็น baby Godzilla ได้ไหมนะครับเรือนนี้ ออกมาก็ประมาณนี้เลย ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ออกมาเนี่ยมีความแบบเนียนเป็นผิวหนังของ Godzilla ได้ประมาณนึงนะฮะ แล้วก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมี detail ขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ก็แน่นอนพอแบบนี้เด่นขึ้นเยอะเลย ใส่อยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมชอบกว่าเยอะเลยนะเนี่ยพอมันไม่มีสายอะไรเลยมาเนี่ยผมว่าดีขึ้นเยอะเลยนะฮะไม่ค่อยกวนใจอะไรเท่าไหร่ละเวลาใส่ก็สบายข้อมือมากขึ้นนะครับคู่สีของเรือนนี้ผมว่าโอเคเลยนะคือดูมีความแดงที่แบบเป็นแดงเฉดที่แบบผมค่อนข้างจะชอบเลยอะเข้ากับสายหนังสีดำได้ดีมากๆด้วยเหมือนกันนะครับใครที่มีสายยางเส้นอื่นเนี่ยสีดำๆเอามาเปลี่ยนก็ได้นะครับก็จะดูเข้ากับเรือนนี้ได้ไม่ยากนะฮะภาพรวมก็น่าจะประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวหน้าปัดสีดำเนี่ยมาเทียบให้ดูด้วยนะฮะแต่ว่าอาจจะแบบเอามาแค่ preview ให้ดูนะครับนี่ของตัวหน้าดำนะฮะก็จะออกมาประมาณนี้เลยป้ายเป้ยอะไรยังอยู่เลยนะฮะสำหรับตัวหน้าดำนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะว่าพอมันเป็นหน้าสีดำเนี่ยเราจะเห็นลายครีบก็อดซิลล่าได้ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ดูแบบมี detail ที่แบบมันชัดเจนมากขึ้นนะแล้วก็คู่สีเนี่ยเขาทำมาแบบกำลังพอเหมาะเลยอะใครที่ชอบนาฬิกาที่แบบมันพอจะคุมโทนหน่อยแล้วก็มีความเรียบๆนะครับไม่ได้ดูเด่นมากนะตัวนี้ดีกว่ามากๆแน่นอนนะครับดูแบบใส่ไปงานใส่ไปเที่ยวใส่ไปอะไรได้แบบใช้งานได้ง่ายมากขึ้นอะแต่งตัวง่ายด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบแดงจัดๆนะฮะจะแบบขอเป็น Godzilla Singular Point แบบเต็มๆอะตัวซ้ายเนี่ยก็เด่นเป็นสง่ามากอยู่แล้วนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยนอกจากหน้าปัดนะฮะก็จะมีขอบ bezel ที่มีการ invert คู่สีกันด้วยนะครับอย่างตัวเนี้ยดำแค่ตรงนี้นะฮะแต่อันเนี้ยก็จะแบบแดงแค่ตรงนี้และที่เหลือก็จะเป็นดำไปสลับสีกันไปส่วนรายละเอียดอื่นๆพวกเข็มนาทีพวกเข็มวินาทีอะไรแบบนี้ก็เล่นสีมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อาจจะต่างกันนิดนึงก็คือโลโก้นะครับข้างบนคำว่า automatic นะฮะตรงนี้ก็เป็นสีแดงแต่อันเนี้ยก็ให้มันเป็นสีขาวล้วนไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดให้มันเป็นสีแดงเนี่ยเดี๋ยวมันจะจมเกินนะฮะจะมองไม่เห็นเลยซึ่งก็ทำให้เรือนเนี้ยมันก็ดูแบบมีสีสันที่กำลังแบบพอดีพอดีนะฮะดูไม่เยอะเกินไปดำเป็นหลักแล้วก็แจมมาด้วยสีแดงอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็หลุดโลกไปเลยนะฮะแดงๆชัดๆลุยๆไปเลยก็แล้วแต่ความชอบเลยนะผมว่ามันแบบสวยทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ก็ไม่อยากจะชี้นำเลยว่าควรจะเลือกเรือนไหนนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็เอาทั้ง2เรือนเลยนะครับเก็บไว้เลยทั้งคู่ก็ตั้งโชว์ไปนะฮะยิ่งใครที่เป็นสาวกก็อดซิลล่านะครับผมว่ายิ่งควรจะเก็บเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่น่าสะสมนะครับถึงแม้ว่าสเปคโดยรวมของนาฬิกาเนี่ยมันอาจจะยังแบบไม่ได้เทพไม่ได้จัดเต็มมากนะฮะกระจกเนี่ยมันก็ยังเป็นแค่ mineral crystal อยู่นะครับตัวเครื่องก็ automatic ธรรมดานะฮะไม่ได้เป็นเครื่องเทพอะไรมากแล้วก็มาพร้อมกับราคาค่าตัวเนี่ยแบบรวมภาษีนำเข้าแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 14,000 กว่าบาทมันก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่เน้นที่ความ limited เน้นที่ดีไซน์การออกแบบเนี่ยแทนที่จะไปซีเรียสเรื่องสเปคอะไรต่างๆนานาซะมากกว่านะครับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปดูกันได้ใครที่เป็นสาวกก็อดซิลล่าเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับน่ามีประดับตู้สุดๆเลยนะฮะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ